วันที่29นี้เราต้องมาแสดงพลังของมวลมหาประชาชนว่าเรานั้นยังคงแน่วแน่มุ่งมัน่นที่จะไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์และกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย เพราะว่าเราต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปหวังว่าวงจรอุบาทที่เกิดจากทุนนิยมสามานของระบบทักษิสนั้นจะไม่สามารถกลับมาทำร้ายประเทศไทยได้อีกต่อไปมีคนบางคนเขียนในเฟซบุ๊กบอกว่า ไม่มาหรอกมาก็ไล่ยิ่งลักไม่ได้โถรพ่อคุณทำไมถึงคิดว่าการไล่ยิ่งลักเนี่ยเดินรอบเดียวแล้วจะไล่ได้ด้านเหลือล้อนทนเหลือหลายขนาดนั้นจะไปคิดให้ไปเพราะการเดินของเราได้อย่างไรการไล่ยิ่งลักไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ ด้วยการจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเพียงกิจกรรมเดียวการไล่ย,ยิงลักเป็นกระบวนการที่ต้องมีหลายขั้นตอนแล้วก็หลายองค์ประกอบการไล่ย,ยิงลักและการกำจัดทักษิณเปรียบเหมือนสงครามการกระทำของเราแต่ละครั้งแต่ละคาเปรียบเหมือนการสู้รบในแต่ละสนาม ก่อนที่เราจะชนะสงครามได้เราต้องรวบรวมชัยชนะจากสนามนั้นจากสนามนี้หลายหลายสนามจนกว่าเราจะได้ชัยชนะสงครามที่แท้จริงถ้าจะเปรียบเทียบเป็นมวยก็แปลว่าเราต้องเก็บคะแนนในการชกยกแล้วยกเล่าจนกว่าจะถึง ยกที่เราใช้หมัดน็อกให้จบไปเลยการกำจัดยิ่งลักษณ์นั้นต้องใช้องค์ประกอบมากมายเราต้องใช้กฎหมายแต่ยิ่งลักษณ์คะไม่ได้ใช้ไล่ล่านะคะใช้จัดระเบียบสังคมกำจัดคนที่ทำผิดต่อแผ่นด,ดินเข้าใจไว้ด้วย เราต้องใช้สารทุกสารไม่ว่าจะเป็นสารรัฐธรรมน,นูญสารปกครองสารอาญาสารแพง่งสารเหล่านี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีไว้สำหรับที่จะตรวจสอบและทวงดุลไม่ใช่ แทรกแซงเหมือนอย่างที่ขี้ข่าของยิ่งลักพูดชอบบอกว่าสารแทรกแซงเขาไม่ได้แทรกแซงเขาตรวจสอบเข้าใจไว้ด้วยบรรดาขี้ข่าทั้งหลายเราต้องใช้องค์กรอิสระที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งตรงนี้ทางด้านขององค์กรอิสระอย่างปปชกำลังทำงานและจะชี้ผิดยิ่งลักสิ้นเดือนนี้จึงทำให้ขี้ข่าร้อนรอนดิ้นรอนและใช้ความรุนแรงมาค่มขวัญองค์กรอิสระ เราจึงต้องอยู่กันต่อไปให้กำลังใจองค์กรอิสระเราจะต้องแสดงพลังให้สื่อมวลชนที่ไร้จรรยาบรนหันกลับมาคิดว่าจะทำตัวเป็นสื่อขี้ข้าไร้จรญยาบันต่อไปหรือจะเป็นคนที่มีจรรยาบรน และเป็นสื่อมวลชนที่ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่บิดเบือนข่าวเพื่อเข้าข้างรัฐบาลโจรรัฐบาลชั่วอีกต่อไปเราต้องอาศัยนะักวิชาการที่รักความถูกต้องออกมาพูดคุยกับประชาชนให้ความรู้ประชาชน โดยไม่ขายวิญญาณเห็นแก่ประโยชน์เห็นแก่ตําแหน่งแล้วก็ใช้ความน่าเชื่อของตัวเองนั้นก็หกประชาชนเราต้องเปลี่ยนนะักวิชาการเหล่านี้ให้เห็นว่ามวลชนสู้แล้วปัญญาชนอย่างคุณนั้นคิดจะสู้เพื่อประเทศชาติบ้างหรือเปล่าเราต้องอาศัยนักธุรกิจ ที่รักความถูกต้องที่ออกมาเป็นแนวร่วมกับเราประกาศชัดเจนว่าต้องปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพื่อได้การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุดดทธิ์ยุติธรรมเราต้องการที่จะให้ชาวนาที่หูตาสว่างแล้วเข้าใจแล้ว ว่าประชานิยมของรัฐบาลยิ่งลักนั้นเกิดขึ้นด้วยไร้สำนึกแข่งความรับผิดชอบหวังแต่คะแนนนิยมโดยไม่สนใจว่าประเทศชาติจะล่มจมอย่างไรบัตร้ีครงการจำนำข้าวเราเสียหายเป็นห้าแสนล้านแล้วชาวนาก็เดือดร้อนติดหนี้ชาวนาถึง หนึ่งแสนสามมื่นล้านนี่แหละคือประชานิยมที่หวังสร้างคะแนนนิยมอย่างไม่มีสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติเราต้องการให้องค์กรเอกชนหรือที่เราเรียกว่า NGO ที่เป็นเครือขา่ายภาคประชาชนนั้นออกมาเป็นแนวร่วมกับมวลมหาประชาชน ในการจะต่อสู้กับเราบรรดาขี้ข้าของทุนนิยมสามานแล้วกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยเรายังต้องการให้กำลังใจกับทาหารที่เขาติดเรื่องของระเบียบวิน,นัยและการเป็นข้าราชการแต่ขณะเดียวกันก็พร้อม ที่จะปกป้องประชาชนและรักษาความมั่นคงของประเทศชาติถ้าพวกเราหายไปไม่ออกมาทหารจะมีความมั่นใจในการรักษาความมั่นคงของประเทศได้อย่างไรเวลานี้มวลชนเสื้อแดงเหิมเกริมกันขนาดประกาศแยกประเทศแล้วดังนั้น เราจึงต้องออกมาเดินออกมาเดินกันเยอะๆให้กำลังใจทหารปกป้องประเทศชาติรักษาความมั่นคงต่อไปการอยู่ของเรามาอย่างต่อเนื่องด้วยความม,มุ่งมั่นนั้นบัดนี้สิ่งที่เราเห็นคือตำรวจที่เราเคยด่าว่านั้นหลายคนกลับใจมาเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษและไม่ยอมรับคำสั่งของศูนย์รวมสัตว์อีกต่อไปหากไม่มีมวลมหาประชาชนเราจะได้ตำรวจกลับใจพวกนี้มาได้อย่างไรแล้วที่สำคัญนะพี่น้องสอวที่กำลังจะเลือกกันในวันที่30นี้เขาจะมีหน้าที่ ในการถอดถอนสอสอถอดถอนประธานสภาวุิอวุธิสภาถอดถอน,ถอนยิ่งลักษณ์ซึ่งตรงนี้ถ้าพวกเราหายไปไม่อยู่ไม่สู้ต่อเบื่อนายนท้อแท้แล้วคิดว่าเดินไปก็ไร้ประโยชน์ระวังสอวอที่ได้รับเลือกตั้งบางคนอาจจะเป็นขี้ข้า ฝ่ายโน้นตั้งแต่ก่อนได้แต่บางคนก็อาจจะยินดีขายตัวหลังจากได้แล้วเขาจะทำตามนายทุนที่ซื้อเขาโดยไม่เกรงใจประชาชนเราจึงต้องโยให้เขารู้ว่าพลังประชาชนกำลังจับตาดูเขาอยู่ถ้าสารรัฐธรมน,นูนชี้ความผิดแล้ว อบปชชี้ความผิดแล้วแต่ถ้าเกิดสวที่ยอมตนเป็นขี้ข้าไม่ยอมถอดถอนเขาจะต้องตอบคำถามกับพวกเราที่มวลมาเป็นมวลมหาประชาชนว่าเพราะอะไรจึงถอดถอนไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องอยู่ต่ออยู่อย่างเข้มแข็ง อยู่อย่างมีพลังอยู่อย่างมุ่งมัน่นให้เหล่าบรรดาสวออทั้งหลายนั้นตระหนักในพนลังของมวลมหาประชาชนและไม่ทำตัวเหลวไหลเป็นขี้ข่าขายตัวให้กับนายทุนซึ่งคงจะจ้องซื้ออยู่ในเวลานี้เราต้องการอาจารย์มหาวิทยาลัย ที่เป็นคนรักความถูกต้องรักความยุติธรรมออกมาชี้นำให้ข้อมูลกับประชาชนว่าเพราะอะไรเราต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเพราะอะไรเราต้องไล่รัฐบาลยิ่งลักที่หมดความชอบธรรมเพราะอะไรที่เราต้องกำจัดระบอบทักษิณอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายคนพูดเก่งสอนเก่ง สามารถบอกได้เราต้องการให้เขาออกมาเป็นแนวร่วมกับเราเราต้องการนิสิตนักศึกษาพลังหนุ่มสาวที่เคยถูกประนามว่าสายลมและแสงแดดไม่สนใจบ้านเมืองออกมาแสดงพลังให้ยิ่งลักษณ์ได้รู้ว่าแม้แต่นิสิตนักศึกษาซึ่งแต่ก่อนไม่สนใจบ้านเมือง ปัจจุบันหันมาสนใจบ้านเมืองและตระหนักรู้แล้วว่าระบอบทักษิณเลวร้ายอย่างไรยิ่งลักไร้ความสามารถและไม่ควรจะเป็นผู้นำของเราอย่างไรด้วยเราจะชนะได้ด้วยสาภาพแรงงานซึ่งปัจจุบันนี้ปากหลักอยู่ที่มหาไทยเขาเหล่านั้น ยืนอยู่ข้างของมวลมหาประชาชนและเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลไม่กล้าทำอะไรกับมวลมหาประชาชนเรายัางต้องการพ่อค้าแม่ค้าที่รักความถูกต้องแล้วก็รู้ว่าเศรษฐกิจฝืดเครื่องเพราะความไม่เอาไหนของคณะรัฐบาลยิ่งลัก ที่แต่ละคนไร้ความสามารถเราต้องการเหล่าบรรดาสมาชิกของสมาคมวิชาชีพทั้งหลายทนายความวิศวกรแพทย์พยาบาลสถาปนิกอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายก่กองซึ่งหลายองค์กรหลายสมาคมวิชาชีพได้ขึ้นมาปรากฏตัว อ่านแถลงการและปราศัยบนเวทีนี้บอกให้รัฐบาลรู้ตัวว่าเขาไม่ต้องการรัฐบาลที่ไร้ความสามารถนี้อีกต่อไป